skill ที่พี่เล่นนะโคตรดีเลยครับน้องรัชโยนะอ้าวน้องน้องเอาไปเล่นตามพี่เหรอน้องชาย
อ๋อ
สวย
มันยิงจากไหนวะหาตัวยากจัดเลยแมปเนี้ย
ที่แอบมันเยอะตัง
มีตัวลงใหม่
แล้วบวกสีด้วยสีของพี่เนี่ย
มีตัวลงใหม่สามตัวมีตัวลงใหม่สามตัว
ลงไหนอ่ะ
ที่ศพ ที่ศพที่ผมตายเลยสามตัวเลย
โอเค นะเดี๋ยวมารอบดึกนะพี่ชายน้องเปาโอเคครับ
โอ้
เฮ้ยมีตัวชุบวง แล้วให้หัวแดงแดงให้หัวแดงแดงให้หัวแดงแดง
Quadra kill.
ให้หัวแดงแดงชุบวงเหรอครับสุดหล่ออลังเอ็กรีไทายเท่ากับนรกแตกอืมอลังเอ็กลงอ่างดีกว่านะครับผม จี เอ็ม เป็นลูกครึ่งเหรอไม่ทราบเหมือนกันครับ
โยดอย่าเด้อ
พี่พี่เนี่ยเป็นลูกครึ่งพี่เป็นลูกครึ่งอ่ะ
ไปไปไป
ส่วน จีเอ็ม ไม่รู้เหมือนกันครับน้องชาย จี เอ็ม พี่ก็ไม่รู้กับเขาเหมือนกัน
หูยลงใหม่เต็มเลยเนี่ยพี่
เนี่ยหน้าพี่ด้วย
พี่สะขบขึ้นมาข้างบนอ่ะเจอเลย บนฟ้าอะพี่หลัง
เห็นละเห็นละ
แล้วผมนี่ห้าวปัดเข้ามาในเมืองเลยอะ
เอ้าใครนี่
โอ้หลังอีกโคตรเยอะ
โอ้เฮ้ยแล้วมันเข้ามาได้ไงวะ
ยากจัด
เฮ้ยมันสลิงเข้ามาได้ไงวะ เออมันสลิงแล้วมันเบรกกลางอากาศแน่ๆเลยชัวร์ นะสมหญิงมาแล้วไม่ได้มาหลายวันเลยอุ้ยขอบคุณครับผมสวัสดีสมหญิงด้วยนะผัดหมาขอตึงๆครับเซียนหลังนะ เกมมันตึงทุกเกมนะครับผมใช่แล้วนะเออไปว่าเขาไก่นะสวัสดีสมหญิงด้วยนะครับสมหญิงด้วยนะ
บอกตัวชุดด้านหลัง
เดี๋ยวผมนะขอขอข้างหัวใจได้ไหมพี่นะขอข้างหัวใจ
มันมีตัวอยู่ด้านบนนะ
มีบนป้อมบนป้อมบนป้อมฮัลโหลระวังด้วยระวังมันซูมติดนะพี่หลัง
บนบ้านด้วยป้อมลงแล้วป้อมโดดลงมาแล้ว
พี่หลุยไม่ตายพี่หลุย
อยู่ใต้เท้าพี่เลยเนี่ย
เจ็บเจ็บเจ็บตัวผู้หญิงโคตรเจ็บนะ
ตุ๊กตีใหม่มันเข้ามาเหรอพี่หลังเลย
ใช่ใช่มันเยอะมันเยอะมันนัวมันนัว มันเล่นเหลี่ยมบ้านหมดเลยมันดักเหลี่ยมบ้านหมดเลยนะคิดถึงซีซีเดซีซีอ๋อน้องซีน้องซีนั่นแหละคิดถึงฝุ่งคิดถึงสาวนะสวัสดีสมหญิงด้วยนะสวัสดีทุกคนเลยนะสวัสดีน้องเปานะน้องเปาเจอกันรอบดึกนะครับ นะไก่ไก่ไก่อ๋ออันนี้ เอฟ ซี จากพม่านะอันนี้คนนี้คนนี้ เอฟ ซี จากพม่าอีกคนนึงไอไอพิมพ์รัวๆพิมพ์ยาวๆอ่ะไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะไม่รู้จักไอ้คนนี้รู้จักอยู่ เอฟ ซี จากประเทศพม่า เฮ้ยระวังตังเดี๋ยวตังคนเดียวละ
เยอะจัดหลังเอ้ย
ห้องน้ำอยู่ได้เก็บของชิวๆเอ้ยสวย
โคตรเยอะ
พี่รู้จักกับรู้จักกันกับ จี เอ็ม ไหมนะเออเองพม่าไปปั่นเขาเขาด่าเองนะ <laughs> มีตัวมาตัง นิ่งไว้นิ่งไว้น้องนิ่งไว้ นะอยากเล่นน้ำด้วยครับไม่เห็นไม่เห็น
แม่งเห็นปืนผมเลยอะพี่
นะอยากเล่นด้วยกดเลขห้องเลยครับผมใครอยากเล่นกดเลขห้องเลยนะเวลาพี่ stream นะลง rank นี่คือเล่นกับคนดูเล่นกับ supporter อยู่แล้วใครอยากเล่นก็กดเลขห้องเลยนะฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมมาได้เลยนะเก่งไม่เก่งอ่ะให้กำลังใจน้องตังกันหน่อยครับผมกดไลค์หน่อยครับทุกคนขอกำลังใจคนดูจากการกดไลค์ให้น้องตังด้วยนะเกมนี้ต้อง ต้องบวกไปแล้วน้องตังยิงใครได้น้องตังยิงเลยนะแจมได้เลยนะน้องน้องยังไม่มีคิวนะไม่บวกเลยไม่บวกเลยแจมมาบวกเลย
บวกพี่บวกศูนย์
เฮ้ยเราจะไม่บวกศูนย์เลย เราจะไปเอาอย่างนั้นดิเหลือเก้าคนสุดท้าย เนี่ยบนบ้านดูดิแม่งเหลี่ยมเต็นท์เหลี่ยมเลยแม่งดักหมดเลยว่ะแต่ละตัวแม่งเชิงดีจัดเกมเนี้ย
มันเล่นทุกเหลี่ยมเลยพี่
เออดูดิเอาทุกคอนเทนเนอร์ยังมีอ่ะ
มันมีปืนสลิงมันเล่นทุกมุมเลย
โอ้พี่ผมปิด ice wall ตนเองมันสลิงใช่ไหมแล้วมันก็กดยกเลิกกลางอากาศแล้วมันทำให้ตัวมันมาย้อยใน
Thanks for the follow.
ice wall ผมอ่ะ <laughs> โคตรโคตรสมองดีเลยโคตรฉลาดเลย
ผมโคตรเบื่อในแมปเนี้ยจริง
เบื่อปืนสลิงอะนะขอขอขอท่าหัวใจได้ไหมพี่ผมว่าพี่ไม่มีเพชรแล้วน้องพี่ไม่มีเพชรแล้วผมน้องชายพี่ไม่มีเพชรแล้วนะเดี๋ยวผมก็ไปแบกพี่น้องลาฟานะโอ้ยมาเลยครับผมมาเลยเออสวยสามหกคิวตัง เออปลดแอกแล้วบอกเลยว่าต่ำกว่ายี่สิบเกมเนี่ย แต่ตีเศษโคตรเยอะ ดูดิเฮ้ยเป๊ะมีตัวมา สวัสดีครับสุดหล่อทำอะไรเราอ่ะ เออเป็นไงอ่ะเจอซองแมงงอดเข้าไปเมืองรู้จักป่ะแมงงอดอ่ะ เฮ้ย
Double kill.
จัดไปสองสู้ๆครับไอ้ตังนี่คนดูให้กำลังใจน้องตังมาแล้วนะขอบคุณขอบคุณมากครับคนดูขอบคุณมากครับ Baby โรมิโอ how are you พม่าว่าโรมิโอไก่ มึงสบายดีไหมไก่
โอ้ย
เฮ้ยเต๊ะโอ้
โอ้ย
<gasps> โดดขึ้นทำไมวะน่ะ
โหโคตรเยอะ สองสามสามประมาณที่สี่ปะที่สามที่สี่นี่แหละเกมเนี้ย ไม่กว่าที่สามที่สี่อะ
ได้อยู่ได้อยู่ที่สี่
เออ โอ้มันก็เยอะเกินวงสุดท้ายยังเหลือต้องสิบกว่าคนสิบสองคนแล้วตีเศษด้วยนั่นน่ะเหลือตีละคนตีละสองคนนั่นน่ะ นะสู้ๆครับให้ตังเล่นด้วยครับผมกูไม่หล่อไม่ดีนะสวัสดีครับฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะใครที่ที่ยังไม่ได้ติดตามหรือยังไม่ได้กดกระดิ่งนะเวลาผมขึ้น stream เวลาผมอ่า ลงคลิปนะมันจะได้แจ้งเตือนพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมนะ ป้าป้าป้าเจอกันเจอกัน รีห้องฮะอ้าวมาครับผมมามามา เมื่อกี้ใครอ่ะพี่อ่านนะพี่อ่านเอ้ยแพลวไอ้แพลวออนว่ะ ไอ้แพลวมันตื่นหรือยังวะไอ้แพลวพี่อ่านสวัสดีครับ ว่าไม่ใช่ไอ้แพลวเล่นร่างทรงไอ้แพลวเล่นชัวร์
สวัสดี
ดีครับพี่อยากเล่นตอนไหนพี่ก็เล่นได้เลยพี่นะพี่ก็ขอเขาติ๊บมาเลยนะครับผมไม่ต้องขอพี่ไม่ต้องขอเพราะพี่เล่นได้อยู่แล้วอยากเล่นตอนไหนก็มาเลยพี่อ่ะ พี่นุ๊กสวัสดีครับอุ้ยมันเกมนี้มีแต่พี่ๆทั้งนั้นเลยนะพี่นุ๊กพี่พี่อ่านนะสวัสดีครับ
พี่อยากเล่นตอนสักตีสามตีสี่ได้ไหมอ่ะ
อ๋อเล่นได้พี่อย่าไปเจอกันในฝัน
ได้ไหมก็บอก <laughs> ก็ก็ก็ขอเข้ามาเลยตอนไหนก็ได้
ตอนที่ผม stream พี่ได
เออ้
สองหนึ่งเก้าสี่เก้าหกเก้า
เออก็ต้องพูดมาชัดเจน
ได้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 
ต้องพูดมาชัดเจน
นะ
ไปกินข้าวละพี่สนุก
เลย
ไปกินข้าวแล้วพี่สนุกมาก
มาก
น้องตังนะขอบคุณห้าร้อยดาวให้ตังนะครับผมนะเราก็ปลดแอกตัวเองได้เห็นไหมถ้าน้องตังมาพี่จะเล่นแบบตั้งใจเว้ยแต่ถ้าน้องตังไปใช่ไหม <laughs> โยนเกม
ใจเย็น
<laughs> ได้เวลาโยนเกมแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
หาน้องตังกินข้าวเผื่อพี่ด้วยนะยังเหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงรีบกินรีบเล่นนะผมเอ้ยไม่ใช่ดิรีบกินแล้วรีบมาน้องตังนะขอบคุณห้าร้อยดาวขอบคุณครับ พี่นุ๊ก
ครับ
พร้อมมาโยนเกมกันยัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม พี่โอเคพี่โอเค
เอา
อ่าพี่โอเคผมก็โอเคพี่อ่านเกมแรกของวันใช่ไหมพี่จัดให้เลย
ใจเย็น เย็น ใจเย็นให้มันบวกหน่อย
นะเอฟ ซี จากสปปลาวเปิดไมค์ได้ไหม เอฟ ซี อ้าวเข้าเกมแล้วเปิดได้อยู่หรอกน้องคนนี้เขาเปิดได้เขาเขามาเล่นกับผมทุก stream เลยนะน้องคนนี้จำน้องเขาได้เขาเป็นคนสปปลาวนะครับ นะหมวกอ้ายมีขายบ่อ้ายไม่มีขายครับ ส่งมาในส่งมาจากเกม ฟรี ไฟ เลยไม่มีขายไม่มีขาย นะ
ก็บอกอยู่
ฟรีไฟแล้วก็
มีแบรนด์ ที่
สัญลักษณ์ Garena นะ
บอกว่ามีที่
แท้เลยของแท้เลย
ของแท้แหละของปลอมใส่ไม่ได้
นะจุ๊บมั่วนะไปตังรีบไปรีบมาเราตกลงกันไว้ที่หนึ่งทุ่มพี่ลง stream ยังเหลือเวลาอีกเยอะน้องตังรีบกินแล้วรีบมาเลยครับ รีบกินแล้วรีบมาเลยนะ
ทุกมั่ว
โอ้โหน้องตังโอ้ยปล่อยหมาป่าไม่ต่ำกว่าสิบตัวแล้วมั้งเนี่ยขอบคุณมากน้องชายขอบคุณครับนะขอบคุณครับผม โคตรสุด นะขอเข้าแต่ไม่ได้เข้านะครับผมนะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
อ่ารอบนี้ไม่ทันแล้วมันต้องเหลือที่ให้คนดูไว้หนึ่งที่ด้วยรอเกมหน้าน้องเวฟรอเกมหน้านะครับผมรอเกมหน้าไปเปิดไฟบ้านก่อน
เห็นไหมเนี่ย
จิมมี่เบอร์อะไร
อาการของ
โดดเลยโดดเลย
จิมมี่เบอร์อะไรจิมมี่จิมมี่จิมมี่เบอร์อะไร
คืนนี้มาไหมพี่จิมมาครับผมสามทุ่มถึงตีหนึ่งเอ้ยประมาณสามทุ่มครึ่งพี่จะประชุมที่ปรึกษากับหัวแคนก่อนสามทุ่มครึ่งอ่ะสามทุ่มครึ่งถึงตีหนึ่งครับผมคืนนี้ยาวๆ
จิมมี่เบอร์เบอร์สาม จิมมี่โดด
อารมณ์อารมณ์แบบนี้อีก
พี่เริ่มว่างละ
เดี๋ยวมาเนี่ยโยนเกมตัวเดี๋ยวมา
จิมมี่โดดจิมมี่โดด จิมมี่โดดจิมมี่โดด
เดี๋ยวมาจิมบอกเดี๋ยวมาโยน
เบอร์สองโดดเบอร์สองโดดเบอร์สองโดด
โยนจิมไปไว้ไหนดีวะจิมอยู่ปะเนี่ย
ลงฟ้าเลย
<laughs> จิมสงสารจิมบ้าง <laughs> สงสารจิมบ้าง จิมอยู่ไหนวะ จิมมี่เป็นไหนจิมมี่เป็นไหนมีคนเดียวอ่ะโอ้โหไม่เยอะวะ มันไม่เยอะอ่ะมีตัวเดียวเอง
ถอย มันถอยแล้วพี่
มันไม่ถอยตัวนึง
เริ่มว่างแล้วนะครับผมเริ่มแบบเริ่มเป็นไทยแล้วอ่ะเอาง่ายว่าเคลียร์
ปล่อย
วิคนมา
ภารกิจช่วงต้นต้นเดือนหมดแล้วนะครับผมช่วงต้นเดือนมันจะวุ่นหน่อยนะช่วงต้นเดือนมันจะวุ่นหน่อยแต่เนี่ยหลังจากนี้ก็ว่างแล้วครับผม
มีตัว
ตรงนี้โต้ตอบได้
มีตัวมีตัวตีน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 ขึ้นจิม
มีมีมีพี่มีมีมี